สองพันยี่สิบหก ของกัมพูชาได้มีการวางแพ็กเกจงบประมาณท่านผู้ชมฟังให้ดีนะถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ในการป้องกันประเทศ กัมพูชาก็มีความจำเป็นนะฮะจะต้องมีการก็ไปค้นหา เครื่องบินฝึก ขับไล่ขั้นต้นจากสองค่ายครับหนึ่งเลยฮะ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวนะฮะกัมพูชานำมาเสนอกันเป็นประจำ ข่าวแรกครับทุกวันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าในมุมมองวันนี้ก็ จะไม่เกี่ยวข้องนะกับประเด็นทางด้านการเมืองในกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอ้เฉินจื้อ หรือฮุนเซนก็ตามแต่นะฮะแต่ว่ามุมมองนี้จะเป็นมุมมองในลักษณะของการทหารและ และก็ความมั่นคงของกัมพูชาฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับก็มีกระแสข่าวที่มาจาก สื่อใหญ่ของกัมพูชานะครับก็ได้มีการออกมารายงานถึง งบประมาณนะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยที่ ฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาจะมีการอนุมัติงบประมาณนะฮะ สูงถึง สามล้านล้านเลียว เป็นเงินสกุลดอลลาร์เท่าไหร่ท่านผู้ชมเอาไปแปลงเองนะฮะให้ท่านผู้ชมทั้งหลายเนี่ยทำการบ้านกันบ้างครับไม่ใช่ว่าฟังอย่างเดียวนะฮะ ช่องผมเนี่ยก็ต้องให้คิดตามไปด้วยนะครับ ทีนี้ เนื้อหาเนี่ยที่เขามีการระบุถึงเขาก็บอกว่า เขาให้ความสำคัญนะตอนนี้ก็คือว่า ในการปกป้องอธิปไตยและบูรณาภาพแห่งดินแดนของชาติเป็นปัจจัยอันดับต้นๆเลยท่านผู้ชม ตอนนี้นะฮะที่ กัมพูชาเนี่ยเขาเน้นและเพราะว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาต้องลบแพ้เอากันตามตรงในมุมมองของเรานะฮะ ในมุมมองของเขาก็คือเขาเสียดินแดนให้เราในมุมมองของเราก็คือว่าเราเอาดินแดนของเราคืนมาตามแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นนะฮะทีนี้ฝ่ายงบประมาณของกัมพูชาเนี่ยนะฮะเขาก็มีการจัดสรรงบ ที่มาจากกระทรวงเศรษฐกิจและก็การคลังนะฮะดังที่ผมกล่าวว่า สามล้านล้านเลียวนะฮะก็จะมีการดำเนินการในโครงการ สี่โครงการหลักนะฮะ ก็คือการ บัญชาการและการควบคุมการฝึกอบรมการปฏิบัติการและการรักษาสันติภาพรวมถึงการรักษาระเบียบฮะโดยที่โครงการแรกเนี่ยก็จะมีหกโครงการย่อยก็ได้แก่กองบัญชาการการควบคุมนะฮะสำหรับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ปฏิบัติการที่มาจากกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศ และก็ตำรวจนะฮะรวมถึงน่าจะเป็น บี เอส คิว ท่านผู้ชมครับ ทีนี้เขาก็จะมีการวางโครงการที่สองฮะโดยการใช้งบประมาณถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญนะฮะก็จะมุ่งเน้นไปที่ ความร่วมมือทางทหารในระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับนานาชาติโดยมีการแบ่ง ออกไปเป็นสี่โครงการย่อยก็ได้แก่ในเชิงของงานการทูตการเมืองภาคทหารแล้วก็การวิจัยข่าวกรองนะฮะการบริการรักษาสันติภาพภายใต้กรอบของ ยู เอ็น นะฮะแล้วก็การปกป้องอาวุธ แล้วก็สงครามเคมี ในโครงการที่สามก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดการและบำรุงรักษายุทโธปกรณ์และ วัสดุทางเทคนิคซึ่งก็มีงบประมาณในโครงการ สี่หมื่น ล้านเหรียญก็จะมีการย่อยนะฮะออกไปเป็นสามโครงการก็ได้แก่การจัดหา อุปกรณ์ทางเทคนิคการจัดการทักษะด้านวิศวกรรมและการซ่อมบำรุงรักษาและการจัดการทักษะด้านการสื่อสารรวมถึงบริการการบำรุงรักษาโครงการที่สี่เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการฮะแล้วก็การบริการสนับสนุนทั่วไปซึ่งครอบคลุมงบประมาณเกือบทั้งหมดนะฮะโดยใช้งบประมาณก็คือสามล้านล้านเหรียญท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นสาระสำคัญนะฮะที่ผมก็เรียกว่าแปลไปตามตัวบทนะฮะที่สื่อกัมพูชาเนี่ยเขาก็มีการรายงานมานะ ในแง่ที่บริหารจัดการแต่ว่าอีกมุมมองหนึ่งท่านผู้ชมครับก็มีกระแสข่าวตรงเนี้ยมันก็เกิดจากน่าจะเป็นนายทหารระดับสูงนะครับเขาก็มีการออกมาให้ข่าว ในมุมมองของเขาว่าในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก ของกัมพูชาได้มีการวางแพ็กเกจ งบประมาณท่านผู้ชมฟังให้ดีนะถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ในการป้องกันประเทศ กัมพูชาก็มีความจำเป็นนะฮะจะต้องมีการก็ไปค้นหา เครื่องบินฝึก ขับไล่ขั้นต้นจากสองค่ายครับหนึ่งเลยฮะ ก็ได้แก่ แอล สิบห้า หรือว่า เจ แอล สิบ นะฮะที่มาจากจีนก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณลำละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลำ การจัดหาดังกล่าวก็ จะจัดหาเพียงแค่แปดลำเท่านั้นสำหรับการฝึกนักบินนะฮะรวมถึงค่าซ่อมบำรุงรักษาแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆประมาณสักสองร้อยแปดสิบห้าล้านจนถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะนี่ก็เป็นเครื่องบินรบค่ายแรกนะฮะในที่นี้เนี่ยอาจจะรวมถึงแพ็กเกจอาวุธด้วยครับเช่นอะไรอ่ะ มิสไซล์อากาศสู่อากาศในพิสัยใกล้หรือว่าจะเป็นไข่ รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นนะฮะแล้วก็รูปแบบที่สองฮะก็คือเครื่องบินยักษ์หนึ่งสามศูนย์จากรัสเซีย ก็จะมีราคาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งลำนะฮะกัมพูชามีความสามารถที่จะซื้อเครื่องบินฝึก โจมตีขั้นต้นยักษ์หนึ่งสามศูนย์ได้เพียงแค่แปดลำเท่านั้นสำหรับการฝึกนักบินแล้วก็การต่อสู้ขนาดเบารวมถึงค่าบำรุงรักษาแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆประมาณสองร้อยแปดสิบจนถึงสามร้อยเจ็ดสิบล้านดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชมครับ นี่ก็เอาเป็นโครงการนะฮะที่ ฝ่ายทหารกัมพูชาเนี่ยเขาก็มีการคิดเอาไว้แล้วว่าการจัดสรรงบประมาณเนี่ยที่ใช้ในส่วนกลางเนี่ยอาจจะเป็นงบหนึ่งแล้วก็อีกงบหนึ่งเนี่ยก็คือการเข้าไปจัดหาเครื่องบิน ฝึกขั้นต้นนะฮะประมาณแปดลำดังที่กล่าวไว้ในขั้นต้นแล้วก็ยังมีโครงการอื่นๆอีกท่านผู้ชมครับ ก็คือการพวกจัดหาระบบป้องกันภัยอากาศนะฮะหรือว่าการเสริมพวกเขี้ยวเล็บต่างๆแต่ว่าโครงการตรงนี้ยังไม่เป็นรูปธรรมว่าอนาคตเนี่ยนะครับกัมพูชาเนี่ยจะมีการเข้าไปจัดซื้อระบบป้องกันภัยอากาศมากน้อยสักแค่ไหน แต่ถ้าดูจากวงเงินงบประมาณท่านผู้ชมครับ ถ้าเราดูอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็นพวกระบบโครงข่ายใหญ่อย่างเช่นพวกระบบบุ๊กอย่างเงี้ยเรามองว่าไม่น่าจะซื้อได้ ดูจากงบประมาณนะฮะคืออย่างดีเนี่ยที่เราดูนะก็เป็นพวกปืนต่อสู้อากาศยานอย่างนี้มากกว่าอาจจะเป็นรุ่นที่มีความทันสมัยหน่อยนะฮะหรือก็จะเป็นพวกอะไรประทับบ่า งบประมาณมาได้แค่นี้ฮะแต่ว่าจะมีการจัดซื้อเป็นระบบเนี่ยเท่าที่ดูแล้ว งบประมาณไม่น่าจะเพียงพอนะเว้นแต่ว่า จะมีการเข้าไปจัดสรรงบประมาณพิเศษเนี่ยก็ว่าไปฮะตรงนี้ก็นำมาเป็นประเด็นข่าวแรกสำหรับวันนี้ครับ